เป็นประธาน เมื่อวานแล้วนะครับ ท่านได้มอบให้ผมมา มาแทนปลีกเวลามานะครับ ท่านสละเวลาของท่านมาเลยนะครับ จริงๆภารกิจปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดอีกครั้งนะครับ และขอกราบเรียนเชิญท่าน
คน เป็นเด็กที่มีปัญหาทางด้านด้าน สิ่งหนึ่งก็เราก็ไปเยี่ยมเยียนเด็กพวกนี้ ผมก็มีโอกาสตามท่านผู้ว่าเพชรบูรณ์เมื่อปีที่แล้ว กับคนพิเศษพวกนี้ เป็นการทำบุญแล้วมันเห็นชัดเจนเลยว่าด้วยความสำคัญตรงนี้เองพอมาอยู่ลำปาง ก็ได้รับเขารอความช่วยเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าจะทำงานแบบรวมกำลัง บูรณาการการทำงาน เพราะเด็กที่พิการทางได้ยินเนี่ย เวลาเขาอยู่กับไอ้โรงเรียนพิเศษที่ลำปางที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ เขาอยู่ประจำ ได้คุยผมฟังในเบื้องต้น แล้วก็ฟังเมื่อกี้ไปแล้วก็เห็นว่าการดำเนินงานในตรงนี้เองก็เป็นการดำเนินงานในระดับพื้นที่ขณะนี้เรามีเก้าศูนย์ใช่ไหมครับยังไม่ครบท่านก็พยายามจะให้คุยแล้วก็เห็นว่าการดำเนินงานในตรงนี้เองก็เป็นการดำเนินงานในระดับพื้นที่ขณะนี้เรามีเก้าศูนย์ใช่ไหมครับยังไม่ครบท่านก็พยายามจะให้ครบ
ไปสู่มหาวิทยาลัย นะครับขั้นตอนตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปตรงนี้ นี่คือการวางแผนเป็นนะครับ หากคนพิการต้องการประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกันนะครับ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดในการ ในการจัดทำแผนเปลี่ยนผ่านให้กับคนพิการนะครับต้องมีข้อมูลอย่างมากเพียงพอซึ่งการจัดทำแผนเปลี่ยนผ่านนี้นะครับ สำหรับผมเองผมได้รับความรู้นะครับขณะนี้คนพิการจบ หรือว่ามีความรู้ความสามารถขนาดไหนเราก็มาหาจุดเริ่มต้นครับเช่นเราจำเป็นที่จะต้องให้คนพิการได้รับการศึกษาในระดับประถมม.ต้นและม.ปลายจนกระทั่งเราสามารถส่งต่อไปยังมหาวิทยาลัยได้นี่คือส่วนฝึกทักษะชีวิตได้หรือไปทำเรื่องพัฒนาอาชีพได้ไม่ใช่เรื่องง่ายบางคนพิการบางคนอาจจะเรียนการศึกษาพื้นฐาน ทางด้านหลังนะครับข้างหน้ายังสี่ที่ครับห้าที่สี่ที่ครับ ขอขอป้ายชื่อด้วยนะครับโครงการครับขอป้ายชื่อ
แล้วอยู่ที่ไหนบ้างจะให้รู้เลยภายในปีหน้ากลางปีหน้าถือว่าทำสวยนะ แต่นี่งานละเอียด มีวันไปดูเขาขายไอ้ ผักตบอ่ะต้นเล็กๆอ่ะ
รายงานการปฏิบัติงานประจำเดือน ก็จะลงในเว็บไซต์ของ กศน เลย
ผมอย่า อ่านเห็นป้ายอะไรเงี้ยก็สะกดหัดสะกดผิดถูกเดี๋ยวแม่เขาจะสอน ก็ครับ
กำลังทำนามบัตรครับ
อ่ะทำให้หน่อยดิ
อ่า
อ่ะ
ผอกศนอำเภอเถินครับผอกศนอำเภอเถินครับ
อ่ะเจ้าของเหรอ
นี่ผอ วังเหนือที่แกทำนะครับ
นี่ทำให้ฟรีหรือทำขาย ให้ฟรี
ในบ้านเลขที่
แล้วเป็นไงเรามีพี่น้องกี่คนเนี่ย